นี่เราก็มาดูขบวนสามหนึ่งครับแซงขบวน เก้าแปดห้าที่ท่าชนะ แล้วก็ดูตอนรถ แขวนรับห่วงเลยนี่มาแล้วสามหนึ่งมาแล้ว โอ้ยไม่ทันเลย ไปแล้วครับขบวนสามหนึ่ง แซงขบวนเก้าแปดห้าไปแล้วที่ท่าชนะครับ นี่ครับ ขบวน เก้าแปดห้าได้ดีเซล สี่สามศูนย์แปด นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนสถานีท่าชนะครับ ขณะนี้เวลาตีสามยี่สิบนาที เดี๋ยวก็จะได้เวลา ขบวนเก้าแปดห้าเดินทางต่อ